สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมโฟกัสด้วยแกแล้ววันนี้จะมา ทำคลิป รีวิว ซื้อเต็มบ้านเต็มเมืองละ คลิปก่อนหน้านู้น คลิปก่อนหน้านี้คลิปนี้อันนี้อีก ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวเครื่องปั่น รุ่น World Tech รุ่น VT PB 1800ถ่ายทำไมเนี่ย ก็ถ่ายรีวิวเหมือนเดิมแหละ ทำอาหารทำอะไรให้ดู ก็อนาคตเราจะ ทำพวกอาหาร นะครับ คือนะ ซื้อมาพร้อมกันเลยแต่ ที่ไม่ลงวันเดียวกันเพราะว่า กูไม่มีคลิปลง นะครับวันนี้ก็จะทำเนี่ย เอามาจากในตู้เย็นเลยอันนี้ไม่เกี่ยว ขี้เกียจเนี่ย ที่สิ่งที่เขาให้มาก็คือมีอันนี้ ฝาครอบปิดข้างบนนี้ แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง ฝา สีดำแล้วก็โหล แล้วก็เครื่อง ส่วนตรงนี้เป็น ยางซิลิโคนสามารถถอดล้างได้ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยแดงๆเห็นไหมทุกคน ก็จะเป็น รูรอบเซนเซอร์ คือตรงหัวปั่นนี่มันจะมีปุ่มนี่ไง นะเห็นไหม มีแง่งๆอย่างเงี้ยนะ คือ เวลาเสียบอ่ะอันเนี้ยมันจะเข้าไปในเซนเซอร์นี้ถ้าไม่มีมันก็จะไม่ทำงาน ไม่ต้องเข้าไปถึงจะทำงานดังแก๊กฟังนะ เดี๋ยว อ๋อนี่ไงเห็นไหม ปุ่มน่าดีนะ ก็ โอเคครับ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ องุ่น น้ำเชื่อม แค่นี้ เดี๋ยวมาลอง อันนี้คือยังไม่ได้ลองใช้ ก็คือใช้ครั้งแรกเลยเนี่ย ก็ยังไม่รู้ปุ่มใช้ไงมั่ง เสียบปลั๊กก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นปลั๊ก ไม่ต้องสามตาม <laughs> เหมือนอันที่แล้ว เป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่ อึ๊บ โอ้ยปลาหลัง แล้วก็ใส่เลย เดี๋ยวเทลูก ไม่พอ ใส่เข้าไป ฝา อึ๊บ อ๋อเปิดนี้เลย แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวเปิดกัน อ๋อเร่งแรง โอ้ โคตรดี อันนี้คือปิดเปิดอันนี้คือ เร่งความแรงฮะ อันนี้คือแบบแรงปื๊ดเลยอะ เห็นไหมนะ กดนี้แล้วมันจะแรงปื๊ดเลยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งแป๊บ มันเป็นสมูทตี้เลย คือน้ำแข็งก้อนธรรมดาฮะ นี่มันจะละเอียดเป็นสมูทตี้ไหม ละเอียดแหละ เนาะ ปิด เก็บแป๊บ มาดูกัน กูถ่ายยังวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ถ่ายนี่ยังจบไปนะ บางอันก็เป็นก้อนๆอยู่ เดี๋ยวปั่นไปสักพักหนึ่งอะ ก็ มีนิดนึงที่ยังไม่เป็น เดี๋ยวมาดูกันฮะ ว่ามันจะเป็นไง เหลืออีก เดี๋ยวมาลองชิมกัน
ดื่มนมสด
ก็ องุ่นปั่น องุ่นปั่น
ดื่มนมสด วันละ
สีในกล้องไม่ค่อยสวยแต่สีจริงสวย ม่วงม่วง
กินทุกวันไหมอ่ะ กินนมทุกวันไหม ทุกวันก็ติ๊กว่าไง
สดชื่น ดีมากเลยเครื่องนี้แนะนำ นี่ อ้าวโอเคไหม ชิม
ไม่กิน
ก้าวยังเปล่า ก้าว ก้าว เห็นไหม <laughs> ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ เครื่องปั่นนี้ใครจะซื้อก็ซื้อ นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย